เรียบร้อยครับพี่น้อง ตัวแรงของเราเรียบร้อย แมคโครวางงานครับ แม่มาทันช็อตเด็ดเลยแล้วมันจะลากขึ้นไหมเนี่ย ไม่ดำทิ้งเหรอ พี่รัต ไม่ดำทิ้งอ่ะ ไม่ดำทิ้งอ่ะ ดำทิ้งไม่ได้
เลนอย่างนั้น
ฮะ
ไม่ได้ขี้เลนอย่างนั้นเลย
ก็ให้มันยกหน่อยแล้วมันก็โกยออก
ไม่ขี้เลนอย่างนั้นเลยดำไปก็ขวางทางเลยเนี่ย
ก็ให้มันตักออกดิ
โอ้โหแชมป์มันตักเป็นเนี่ย
แล้วนี่มันจะขึ้นเหรอเนี่ย เฮ้ยขึ้นเว้ย โอ้โหเฮ้ย
ร้อนแก่เออร้อนเลย
ขึ้นมาไงวะเนี่ย เดี๋ยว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 ถอดสลิงก่อน โอ้ยรถแรงว่ะ ขึ้นมาไงไว้เล็ก
ไม่ใช่ก็ได้พี่น้อง
ฮะ
เอาลงใกล้ๆก็ได้
อีบ่อนั้นบ่อเดียวแหละมันมีอยู่บ่อนึงอะติดกันทุกคนเลยอะ
กลางด้วย
ตั้งแต่เช้าแล้วอะ
ไม่ได้
ควักออกเลย ควักออกแล้วก็ไปเอาดินถนนน่ะ อะไร เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันต้องมีตกจนได้แหละมึงควักออกเลยแล้วมึงไปเอาทอยดินนู้นมา ก็มึงก็ควักออกดิก็ตอนนั้นเราปูแค่แถบนู้นอันนี้มันไม่ได้ปู เพราะรถมึงต้องเอาดินตรงนี้มันก็ต้องควักออกมาแล้วไปเอาดินแห้งมา อ้าว ไม่งั้นมันจะทำยังไง เมื่อกี้เมื่อกี้ผมยังแทงหน้าออกไปนู่นแล้วก็กลับลำใหม่ โอ้โหไม่ไหวหรอก โว้ ควักออกไปเลย เออนั่นน่ะ แม่งร้อง ควักควักออกไปเลยนะ นี่แหละครับ ทำงานหน้าฝน ฮะ
วัดมันเยอะมันลึกจะเข้าไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยว ลงมา
ถ้าไม่งั้นถ้าไม่งั้นมันก็ต้องเลิกขุดตรงนี้มึงไปเอาดินตรงนู้นเลย
ถ้ารถส่งไม่ถึงก็ไม่ทัน ทีนี้มาไม่ได้แน่นอน เนี่ยแบบนี้เลยลองลอง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้วิ่งไม่ได้
ลอง ลองเอากระบวยจิ้มไปเลย
ยังวิ่งไม่ได้
จะไปเอาดินไหน
ข้างในเลย
ก็ไหนนู่นไงเรา
ไล่ไล่ไป เที่ยวไปไหนอ่ะ
อันเนี้ยไม่ต้อง
เปียกอยู่แห้งเลยมั้งเนี่ย
ตรงนี้มันก็ ควักไปล้างออกไปเลยไง
เราไปเอาข้างในก่อนมันแห้งกว่ากันทีนี้ไว้สักครึ่งวันก็มาเอาเปียกไป เอาดำๆอ่ะปูทางครับลอกให้ได้ก่อน แต่นู่นยังดีวันนี้นู่นไม่ล่ม
ถ้าถ้าไม่เอาออกก็คือมึงต้องเอาข้างในออกมา ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดต่อก่อน เล็กบอกขอหน่อยครับขอหน่อยลูกเพ่ได้เลย โอ้ผมคิดว่ามันไม่ขึ้นนะนะเมื่อกี้เนี่ย เชี่ยขึ้นได้ไงวะ ขึ้นหน้าตาเฉยแล้วบิดด้วยดิ
สโลสั่งลูกสโลฟ้ากับสโลเหลือง
อ๋อเออเว้ยสโลสองตัวไอ้เหี้ย ถ้ามันมันไม่เอาออกแล้วมันจะให้เอาดินตรงนี้ไปแล้วรถมันจะเข้าไปยังไง เหนื่อยวะเจออย่างนี้เหนื่อย ไหนว่าเมื่อกี้มันจิ้มไปอะตรงนี้ไง มิดบุมิดบุกี้เลยเฮีย ไอแรงยังไงก็ไม่เหลือ ไอสองสี่สามยี่มายังจมอ่ะ
น้อยจม
เออ เอาเดี๋ยวเราไปดูกัน นายแชมป์ก็จะไปเอาตรงไหนต่อ ร้อยเก้าห้าบ้าพลังกำลังเข้าไปเอาดินครับ เอาไงอะพี่ เฮ้ยของผมเหรอ เฮ้ย บางฝุ่นใครวะ บางฝุ่นโซ่บางฝุ่นใครใช่เหรอ ใช่หน้ายาวเหรอ หน้ายาวมีอะไรอ่ะ อ๋อนั่นเปล่าที่ห้อยๆอ่ะ หลังซ้ายป่ะเอ้ยหลังหลังล้อหน้านะโอ้ยของเราเองมา มันเอาตรงไหนนะพี่ตรงโคโอกเนี่ยเหรอ
ฮะ ป้าเอาที่ไปปูตามร่อง
เออ จริงๆมันต้องผมไม่เข้าใจทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อนนะพี่น้องนะเดี๋ยวนินทาแป๊บนึง เดี๋ยวดินแห้งเข้าไป เทล้างหน่อย ไปตามน้ำแมนไปลูกพี่ ตามน้ำแมนไป เฮ้ยไปไหนอะ เอ้าทำไมไม่เอาสักคันเดียวเลยล่ะ อันนี้ไปไหนล่ะ อันนี้ไปไหนเนี่ย ปะโถก็อีกทีเดินหน้าถอยหลังนี่ก็จบแล้ว
ไม่เสียเวลา
โอ้ย แล้วทำไมไม่เอาไอ้ไอ้แจ็คสักคันเดียวก็จบแหละ แล้วมันจะโยกไปยังไงเดี๋ยวก็ติดจะติดขึ้นมา เอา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 แล้วแต่เลย สนุกสนานครับทีมงานนี้ อย่าไปคิดเยอะ คิดเยอะปวดหัว นี่เดี๋ยวทอยดิน ทอยดินแห้งนะครับมากบ เนี่ย ปูน้ำครับ ตรงนี้นายแชมป์ก็เปิดเป็นร่องน้ำไประบายน้ำไปนู่น อ่ะ อันนี้ปัญหาคือพอขุดรางกลางที่เข้าไปดินท้ายบ่อก็เลยเอาไม่ได้ จริงๆแล้วมันจะต้อง ขุดลำรางรอบเลยครับ เป็นรางเป็นร่องน้ำรอบเลยรอบรอบ รอบคันที่ แล้วก็ เนาะตามสไตล์ สไตล์เขาเป็นอย่างนี้ครับพี่แชมป์ ต้องเรียกเขาพี่แล้ว เนี่ยน้ำจริงๆตรงนี้มันก็ ระบายได้ไปตั้งนานแล้วครับเนี่ยให้มาขุดเลาะข้างไปเนี่ย ขุดเป็นคูไปนะ แค่สิบเมตรเองครับเนี่ยคูมันก็จะถึงกันแล้วชนกันแล้ว ระบายน้ำตรงนี้ไปก็ไม่ยอมขุด ผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไง โอ้ ทำเป็นเนินไปเลยครับข้ามคูน้ำข้ามร่องน้ำ ว่ากันไป เนี่ยจริงๆน้ำตรงนี้มันเอาออกได้กลายเป็น ดินซาวน้ำไปเลยครับ เปียกทุกที่ทุกจริงๆแล้วดินมันแข็ง มันไม่สมควรจะเปียก วันนี้มาวิจารณ์หน่อยเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกัน ดินมันแข็งปักเลยครับเนี่ยแต่ทีนี้มันเข้ามาไม่ได้เพราะมันติด คูคูน้ำกลางที่ซะแล้ว ร่องน้ำเนี่ย ก็เลยต้องกลบกัน ดูกันเอาครับหกล้อ หลบหลบเลี่ยงๆกันเอา ตรงไหนซอฟตรงไหนอะไรก็ดูดูกันครับ เพราะว่า สถานการณ์ตอนนี้ ปากบ่อมันเป็นอย่างนี้ฮะ ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากันไป ดินตรงนี้ยังเหลืออีกเยอะครับเป็นพันเป็นพันเที่ยวฮะ สบายสบาย อ้าวไม่ตักกันแล้ว เออเดี๋ยวเราขึ้นทางนี้กันดีกว่า ดูที่สถานการณ์น้ำรอบข้างมันเป็นยังไงกันบ้างเนาะ อ๊บ โอ้โห ลุยป่า โอ้ย น้ำครับนี่ฮะ น้ำเต็มเลยครับน้ำน้ำทั้งนั้น รอบข้างเนี่ยเป็นน้ำทั้งนั้นครับ พลาดไม่ได้เลยพลาดเป็น น้ำเข้าบ่อก็จบโอเวอร์เลิก อ่าเดี๋ยวเราดู พี่รัฐนี่ครับเขาจะ ยังไง เนี่ยรถใหญ่มันดีอย่างนี้ครับเนี่ย ไม่ต้องออกไม่ต้องกดคันเร่งเลยมาเรื่อยๆกระแทกดินไปเลยปังเดียว เนิบๆสบายๆ แจ๋วลูกพี่แจ๋ว แจ๋วพี่แจ๋ว จริงๆมันต้องเอาน้ำข้างๆทางระบายออกไปหมดนะเพราะว่ารถในการซ้อมดินเละดินเปียก น้าแชมป์เขายังยังโหเรียกหลายอย่างแล้วพี่ก็เรียกน้าก็เรียก เสียก็เรียก โน่นครับยืนยืนแอคอยู่โน่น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 เห็นไหมครับนั่น เห็นไหม นั่นแหละครับนะคนจกกระเป๋านะครับเสี่ยแชมป์นะ control แมคโครแล้วครับนะ นั่นก็เป็นน้องฟิล์มครับ เอ่อฟิล์มคลองกระท่อบางปะหันนะ ลมอาจจะแรงไปนิดนึงนะ คันเร่งแทบไม่ได้เหยียบเลยครับเนี่ยพี่รัฐบอกโอ้ยสบายชิวๆได้รถย่ำซะหน่อยแมคโครเดินสักนิดนึงจบ ไม่มีปัญหา เอาเที่ยวแรกมา เดี๋ยวดูสิ ว่าในแชมป์ก็จะ เจาะเอาไอ้น้ำแอ่งๆตรงนี้ออกไหมเนี่ยข้างทางเนี่ยเราเราลองมาดูกันครับว่าเขาจะ ทำไหมแต่จริงๆแล้วมันน่าจะเจาะออกนะความความเป็นจริงเนี่ย เพราะถ้าขืนคุณเอาไว้อย่างนี้มันก็ซอฟอยู่เงี้ยเพราะว่าน้ำมันขังข้างข้างทางเนี่ย ขุดเปิดหน้า ดูทรงแล้วไม่เปิดแน่ครับไม่สนใจ หรือยังไง เออหรือยังไง เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวลอง คุยกับแมคโครแป๊บนึงครับ เอาเรามาตอนครับ ดูสิว่าเขาจะยังไง อ๋อเขาไล่ขุดคูไปเลยแทนที่จะเอาข้างในมาสักกระจบ เอาโอเคครับเขาต่อจากตรงนี้เลย เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ผมพักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับ เราเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาได้ครับผม อ่า เฟซบุ๊ก ผมก็นายหนุ่มฟินเวอร์นะครับ นายหนุ่มฟินเวอร์ search เข้าไปได้ครับแล้วก็ add ไปเลยฮะ ฝากกดติดตามมาด้วยครับผม แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ